สวัสดีครับแม่พวกผมมาแต่ราชภัฏสามพร้าวนะครับ มาจากคณะเทคโนโลยี สาขาสัตวศาสตร์ครับมื้อนี้สิมาขอสัมภาษณ์คุณแม่สำหรับเรื่องปลาร้าบองครับผม
ค่ะ
เอ่อก่อนอื่นนะครับผมสิอยากทราบชื่อคุณแม่ครับคุณแม่นี่ชื่อหยังก่อนครับ
เอาแม่สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ดิฉันนางวนิดาโพธิ์ศาลาค่ะ <coughs> เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านท่าตูมค่ะ ที่เราทำปลาร้าบองค่ะ
ครับผม
อ่าถามผมสิถามความเป็นมาเลยนะครับเอ่อความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านนี่มีที่มาที่ไปจั่งใดครับ
ค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านท่าตูมก่อนที่มาจัดตั้งแต่ก่อนนี้ เราสิเฮ็ดทำในครัวเรือน
ครับ
แล้วจะมีการส่งเสริมจากภาครัฐ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้จัดตั้งกลุ่ม
ครับ
ในชุมชน แล้วก็มีอาจารย์มีครูมาสอนจากหน่วยงานของเกษตร หน่วยงานของพัฒนาชุมชน
ครับ
ว่าชาวบ้านเราจะทำอะไร จะมีวัตถุดิบในท้องถิ่นเรามีอะไร
ครับ
เราสิมีทุน ทุนในการผลิตเราแบบใดจั่งซี้ เราก็จัดประชุมกันในชุมชน บัดนี้พอเรามีวัตถุดิบในท้องถิ่นเราคือปลาร้า
ครับ
ทุกครัวเรือนมีปลาร้าไว้กินในระยะยาว ได้ยามหน้าฝนปลาบ่อึด เอาเจ็บมาเฮ็ดปลาร้าไว้ จับได้ปลามาเฮ็ดปลาร้าใส่ไหใส่โอ่งไว้ กินในหน้าแล้ง หน้าแล้งมันก็บ่มีน้ำปลาก็อึดจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยได้แนวทางจากว่าเรามีปลาร้าแล้วเรามาเฮ็ดขาย
ครับ
หมู่เพิ่นก็ตำหูกตำสาดสานกะต่ากำบุงเพิ่นก็สานแม่นบ่ เรา
ครับ
เราถนัดแนวนี้เราก็มีปลา บางหมู่บ้านนี่ในจังหวัดอุดรถ้าบ่ติดกับห้วยหลวงเพิ่นก็สิหาปลายาก บ้านเรามีปลาหลาย จากปลาที่เอามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอ หน้าแล้งเราไม่พอ เกษตรกรเลี้ยงตามบ่อ
ครับ
เลี้ยงตามบ่อเราก็ซื้อปลาในเกษตรกรในกลุ่มเราได้
ครับ
เพื่อลดการล้นตลาด
ครับ
ราคาดี ซื้อมา มาเฮ็ดปลาร้าอยู่ในกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการถนอมอาหาร
ค่ะ
ในอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะถนอมอาหาร
ครับผม
ก็ ก็เลยพากันมาเฮ็ดเป็นปลาร้าบอง แจ่วบองปลาแดกบอง
ครับ
เอิ้นได้เบิดทุกอย่าง คนสิถามว่าปลาร้าบองหมายถึงอะไรพู้นน่ะ ถาม ถามนายนี่ นายว่าทุกทุกอย่างมารวมกัน
ครับ
หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกมะเขือเทศแม่นบ่
ครับผม
เราเอามาตำมาเฮ็ดรวมกันน่ะ หมายถึงบูรณาการ
ใช่ครับ
กันสิมาเป็นแจ่วบอง มาเป็นปลาร้าบอง
ครับ
เป็นหยังคือเอิ้นปลาร้า เอ้า คันเอิ้นปลาแดกพวกเจ้าก็สิว่าพวกข้อยเว้าบ่
บ่สุภาพครับผม
เออ บ่สุภาพแต่ว่าสมัยก่อนน่ะ มันไม่ใช่ความไม่สุภาพนะปลาแดก ปลาแดกนี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเฮ็ดใส่ไหนี่ เพิ่นสิเอาสากกะเบือนี่ตำลงให้มันแน่นแน่น เพราะว่าเพิ่นอึดไห
ครับ
สมัยก่อน เพิ่นแดกลง เพิ่นตำลงให้มันแน่นแน่น เพิ่นว่าจั่งซี้มันไม่ใช่คำหยาบ
อ๋อ ครับ
มันเป็นคำสมัยเก่า
ครับผม
ค่ะ แต่ปู่ย่าตายายก็เลยเป็นมา เราก็มาพัฒนาจากเอิ้นปลาแดกมาเอิ้นเป็นปลาร้าแม่นบ่
ปลาร้าครับผม
ค่ะ มาเป็นปลาร้า พอมาเป็นปลาร้าแล้ว แล้วเราหมักได้โดนแล้ว หมักนานข้ามปี
ครับ
สาธารณสุขว่าจั่งใดรู้บ่ ปลาร้าหมักนานข้ามปีพยาธิตาย
พยาธิ
เออ ถ้าว่าพยาธินำเกล็ดปลานำอิหยังแม่นบ่
แม่นครับ
มันตาย มันถูกความเค็มแล้วเราก็หมักโดนค่ะ
ครับ
ก็คือตรงนั้นล่ะ แล้วก็พอได้หมัก หมักได้เป็นปีแล้ว เราสิเอาปลาร้าอันนั้นล่ะ มานำมาสับให้ละเอียด สมัยก่อนสับเอาแม่นบ่มาฟักใส่เขียง
ครับ ครับผม
บางเทื่อถ้าปลาน้อยจกมาแต่ไห พ่อแม่ พ่อแม่ยายพาเฮ็ดแต่ก่อนตำใส่ครกโลดนะตำปีๆโลดแล้วโลด
อืมครับผม
ซุมื้อเราเฮ็ดขายเราต้องเฮ็ดให้ถูกสุขอนามัย ทำสุกทำสะอาด
ครับ
ค่ะ เราถึงค่อยขายได้จนว่ามีชื่อเสียงถึงทุกมื้อนี้
อ๋อ ครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของแม่มีหยังแหน่ครับผม
ผลิตภัณฑ์เราก็มีปลาร้าบองสมุนไพรรสดั้งเดิมกับปลาร้าบองกลิ่นแมงดา
ครับผม ครับ
ค่ะ แต่ก่อนนี่ใช้แมงดาเป็นตัวตัวเดะขายใหม่ใหม่เดี๋ยวนี้แมงดาเป็นตัวตัวบ่มีแล้ว
ครับ
หายากแล้วแพงพร้อม
หายากครับผมแม่นครับ
แล้วพวกแม่ก็ใช้กลิ่นแมงดา แม่ก็บ่ ไม่ ไม่โกหกผู้บริโภคแม่ก็บอกเลยว่าใช้แมงดาโตบ่
ครับ
ไม่ ใช้แมงดา ใช้กลิ่นแมงดา พวกเราก็ว่าเนาะ ของเขาก็มีมาตรฐาน อยง อย. อยู่ แต่ว่าคนว่ากินแล้วเป็นอันตราย มันเป็นอันตรายเบิดซุอย่างแหละซุมื้อนี้เนาะ
ครับแม่นครับผม
กินอิหยังก็ได้ ถ้าเราไม่กินเกินกำหนดแม่นบ่ เราเฮ็ดแต่พอเหมาะพอควรแบบว่า
ใช่ครับ
สมมุติว่าใช้ผงชูรสก็เหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าสาธารณสุขนี่สิเอาไป สิมาเอาผลิตภัณฑ์เราไปตรวจปีละสองครั้ง
ครับ
อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุดรธานีโนนสูง
อ๋อ รู้สึก
ค่ะ เอาไป เอาไปตรวจวิเคราะห์หาเชื้อ หาเชื้อโรค หาส่วนเกิน
ครับ
หาเชื้อรา หาอิหยังทุกอย่าง เขาก็สิมีผลตอบกลับคืนมาให้เรา เราบ่เคยถูกคอมเมนต์จักเทื่อ มีแต่ว่าผ่านได้ดี วัตถุดิบในท้องถิ่นก็มีแต่ที่พวกแม่หมักปลาร้า หมักปลาร้าในท้องถิ่นมีก็จริงอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อ ถ้าสิเอามาไปหาเอามานี่มันก็บ่พอเฮ็ด เราก็ต้องซื้อมา
ครับ
จากชุมชนเราไม่เพียงพอ เราก็เอาชุมชนอื่น แล้วก็ต่างอำเภอในเครือข่ายต่างจังหวัดในเครือข่ายของ โอท็อป เรา
ครับผม
มาจากหนองคาย ปลากระชังน้ำโขงพู้นเดะ
โอ้ มาแต่หนองคายก็มี
เอาปลานิลตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ ของบ้านเรามันสิมีแต่ปลาสร้อยปลาจากเขื่อนอุบลรัตน์
ครับ
ปลาสร้อยก็งามโตสวย
ครับ ครับ
ขั้นตอนการเฮ็ดปลาร้า
ขั้น ครับผม ขั้นตอนครับ
เอา เฮ็ดปลาร้าเด้อค่ะ ปลานำปลาสดมา
ครับ
ตัดหัวขอดเกล็ดเอาไส้ออกล้างทำความสะอาด
ครับ
ปลาสิบกิโลใส่เกลือสามกิโล
ครับ
ใส่รำสองกิโล รำข้าว รำสีข้าวนี่ล่ะรำ
ครับผม
แล้วก็เราเอามาแต่มื้อแรกเราก็มาเอาปลามาหมักใส่เกลือไว้ก่อน ถ้าตัวเล็กหมักสองวันก็พอ
ครับ
ถ้าตัวใหญ่หมักห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรใส่เกลือไว้ เพราะว่าเกลือมันสิยังบ่เข้าไปหาเนื้อปลาข้างใน
ครับ อืม
ถ้าเอามาใส่รำพร้อมนี่ รำกับเกลือใส่พร้อมกันนี่เน่าเบิด
ครับ อืม
เฮ็ดมาหลายพ่อแม่เราพาเฮ็ดเนาะเราก็รู้
ครับผม
เราเรียนรู้มาจากพ่อแม่ เราพาเฮ็ด
ครับ
ปู่ย่าตายายพาเฮ็ด ก็หมักได้ ถ้าปลาใหญ่ก็ห้ามื้อห้าคืน
ห้าห้าวัน
ห้าคืนแล้วมาคลุกกับรำ คลุกกับรำข้าวแล้วก็ใส่ไห
ครับ
เอาไม้คัดไว้บ่ให้ตัวมันลอย
ครับ
ก็เติมน้ำเกลือ
อา แล้ว
บ่แม่นว่าหนึ่งปีค่อยไปเปิดเบิ่งเดะ หนึ่งเดือนต้องคอยมาเติมน้ำเกลือให้เขา
ทุกๆหนึ่งเดือน
เออ ถ้าเราช้าไปหน่อยหนึ่งก็บ่ บ่เป็นหยัง ถ้าน้ำมันบ่แห้งเราก็บ่เติม บาง
ครับ
บาง บางไหมันก็แห้ง น้ำมันซึมมันหยังแหมค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เติมน้ำเกลือ ได้หนึ่งปีปลามันถึงสิเฮ็ดแจ่วบองได้ ค่ะ เนื้อจะแดงหอม ถ้าปลาไม่ครบหนึ่งปีน่ะ เนื้อมันสิคาว
อ๋อครับ
บ่แดง
ๆ
หลังจากปลาที่หมักได้หนึ่งปีแล้ว เราสิเฮ็ดแจ่วบองนี่บ่แม่นว่ามื้อนี้ฟักเทิงปลาแดก ปอกเทิงหอมสิบ่ได้ เราต้องเตรียมว่าแม่บ้านต้องมาบดปลาร้าไว้ก่อน
ครับ
บดปลาร้าไว้สำหรับสิเฮ็ดปลาร้าบองมื้ออื่น สิเฮ็ดแจ่วบองมื้ออื่นสิมาปรุงมื้ออื่นว่าซั้นเถาะ
ครับ
แล้วก็บดปลาร้าพักไว้แล้วก็มาแกะหอมแกะกระเทียม แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็อบให้สุก
อืม
นำมาบดให้ละเอียด เครื่องปรุงทุกอย่างชั่งหมด แต่ก่อนนี่พวกยายนี่เฮ็ดแจ่วนี่ยืนล้อมครกล้อมหม้อซิมช่วยกันว่าเผ็ด
ครับ
เค็ม
อ๋อ
เปรี้ยว หวาน เพราะว่ามันมีทั้งน้ำตาลนำเดะ
ครับ
เป็นหยังค่อยใส่น้ำตาล ลูกค้าเคยว่าให้เดะ กลุ่มอื่นอื่นก็ว่า เอ้า แจ่วยายตุ้ยเป็นหยังคือใส่น้ำตาล
ครับ
ใส่น้ำตาลเพื่อให้มันกลมกล่อมไม่ใช่ให้มันหวาน
อ๋อ ครับ
คือพวกลูกกินก๋วยเตี๋ยวบางคนใส่สองช้อนน้ำตาลป๊าดเป็นตาร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเจ๊งเนาะใส่ของเขาหลายหลาย
ครับ <chuckles>
ใส่บักพริกเป็นช้อนพู้นบัดนี้ มันแล้วแต่คนมัก ตับพริกป่นหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกมะเขือเทศน้ำตาลปรุงรส
ครับ
ใส่อย่างละเท่าใดเท่าใดเป็นตารางเลย แม่บ้านบ่เบิ่งฮอดตารางซุมื้อนี้เพิ่นจื่อได้แล้วว่าเฮ็ดแต่ละเที่ยนี่ใส่เท่าใด
อ๋อ เฮ็ดดู๋หลาย
เฮ็ดดู๋หลาย
ครับ <chuckles>
แล้วยายเฮ็ดมาปีสี่สี่
โอ
ตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีสี่ห้า
้
สี่ห้า สี่หก จดทะเบียน
อืม
สี่สี่นี่หมายถึงว่าเฮ็ดตำเลี่ยงตำลาวตามประสาชาวบ้านเรา
อ๋อ ครับผม
ปี ปีไปขอ อย. มาตรฐาน อย. นี่ อย. สามารถกลุ่มเราขอได้สิบห้า สิบห้า สิบห้าตัว
ครับ
ในกลุ่มเราแต่ว่าบ่เฮ็ดเบิด เฮ็ดแล้วแล้วเอาไป เอาไปส่งตรวจส่งขอ อย. ผ่านเบิด
ครับ
ฮอดขนมฮอดบักม่วงดองฮอดอิหยังเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ด เฮ็ดหลายอย่างบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ปลาร้า
อืม ก็คือแต่กี้ก็เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดซุแนวครับ
ค่ะเฮ็ดซุแนวแต่กี้มันขายดีเนาะไปงาน โอท็อป มันขายดีมันคือซุมื้อนี้ มื้อนี้เศรษฐกิจบ่ดีขายบ่ดี
ครับ
ค่ะ บัดนี้ มาตรฐาน อย. ได้ มหช. ขอก็ผ่าน แล้วก็มาตรฐานดาวคัดสรรตอนปีสี่แปดมาเพิ่นให้คัดสรรเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
อา ครับผม
ไทย โอท็อปไทยเนี่ยส่งดาวนี่บ่แม่นว่าได้ตลอดกาลเดะ
ครับ
สมมุติว่าเราส่งปีนี้สองปีส่งเที่ยหนึ่ง สองปีส่งเที่ยหนึ่งเบิดอายุส่งเที่ยหนึ่ง ปีนี้ก็กำลังส่งไปนี่ บางเที่ยก็ได้สามดาวสี่ดาวห้าดาวห้าดาวคือสูงสุด บางเที่ยเราได้ แต่ก่อนนี่เขาให้ส่งหนึ่ง หนึ่งกลุ่มหนึ่งผลิตภัณฑ์ส่งได้อย่างเดียว
ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาหลายปีแล้ว หลายรอบแล้วเขาให้ส่งหนึ่งกลุ่มต่อสามผลิตภัณฑ์
ครับ
เราอยากได้หลายดาวก็ส่งหลายอันแต่ว่ามันก็ยุ่งยากเฮ็ด story เฮ็ดอิหยังส่งคือเก่า
ครับผม
ผู้ ผู้บ่ขี้คร้านผู้คร้านรำไรเขาเจ้าบ่เฮ็ดก็มี
<chuckles>
ผู้ลงทะเบียน โอท็อป ซื่อซื่อ
ครับ
ก็ไปขายสินค้านำเขาได้แต่ว่าถ้าประกวดถ้าคัดสรรได้ห้าดาวแบบนี้น่ะค่อยได้ไปขายอยู่กรุงเทพเดะเมืองทองธานี
โอ้
บัดนี้เราบ่ได้เสียรัฐบาลเสียให้ โครงการของกลุ่มพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทย
ครับผม
เขาเจ้าจ่ายให้ถือว่าเขาสนับสนุนกลุ่มว่าซั้นเถาะ
ครับ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่าเดินทางสมัยก่อนนี่เขาง้อคนหลายเนาะบ่มีคนตั้งกลุ่มเดะ เขาเจ้านายมารับฮอดบ้านพู้นน่ะ โอ๊ย ฉันบ่ไปดอกขายปลาแดกกรุงเทพน่ะอายคนเนาะ
ครับ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราบ่เคยพาไปขายปลาแดก ปลาแดกนี่ถือว่าน้อยหน้าต่ำตาคนอีสานแม่นบ่
ครับ
บัดนี้พวกลูกไปอ่านเบิ่งอันนั้นเด้อ เขาเจ้ามาดูงานเขาเจ้าเขียนให้แม่ เดี๋ยวนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ ศึกษาดูงานต่างจังหวัด สมัยก่อนมันบ่มีโควิดเนาะเศรษฐกิจดี
ครับ
มื้อละสามกลุ่มก็มี คณะดูงานมาเทื่อละห้ารถทัวร์หกรถทัวร์
อืม
มาเทื่อละสามรถทัวร์ มาเทื่อละสองทัวร์
อืม
มามื้อนี้เอารับรอบเช้า เช้ามาถึงเที่ยง รอบเที่ยงเข้าไปแล้ว
ครับ
รอบบ่าย
ไป
กินข้าวเที่ยงแล้ว เข้ามาบ่ายโมง
ครับ
จบบ่ายสาม สาธิตให้เบิ่งพร้อมเนี่ย ย้ายเก้าอี้เต็มนี่เทื่อละ
ครับ
ร้อยสองร้อยคน
อืม
ขายของดีเป็นตาหน่ายคือหยังนี่แต่ก่อนนี่
ครับ
ร้านนี่แปลนเบิดนะ ปานร้านร้าง เวลาเขากลับแล้ว
ครับ
เราก็จัดให้ซิมให้หยังอยู่
อืมครับก็มื้อนี้ก็สิมีอยู่แค่นี้เนาะครับแม่เนาะพวกผมก็ขอบคุณแม่หลายๆนะครับมื้อนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูสินค้าของคุณแม่นะครับว่ามีอะไรบ้างเชิญครับผม
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวนางไหลหลังลงคอกินให้พอได้ละเป็นซุ่มเฮาซุ่มเฮาเบิ่งหมอลำซิ่งยิงใช้พร้อมกันนำกันเป็นกลุ่มซุ่มผู้ฟังได้ละแม่นนักดินนักดินดินคงสังวันเราขี่ปั้นเอื้อนว่าสาธุทั้งแม่คงได้ละแม่นหงทองหงทองละพองทั้งเบียร์ซ่างจางเก็บละตามใจว่าว่าเมามาแล้วเต้นแดนเซอร์สู่ฮักเรา หนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ฮะหนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ดีดีกรีมันต้องเอาให้มันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันสนุกสุขสารเสริญสีงามสุราที่เขาเรียกว่าเราสุราที่เขาเรียกว่าเราอดดื่มแล้วมันเมาเป็นเรื่องธรรมดาเปิดต่อได้ทุกเวลาเปิดต่อได้ทุกเวลางานวัดงานวาบุญศีลกินทาน จองหน้าหันหน้าหันเต้นมวนเมามันสุขสันต์นี่ฮามวนกันวันนี้เรียกเกขละเมาไม้ได้ทีได้ทีอาจได้ทีได้ทีอาจได้ทีแสงดนตรีได้ละแม่นก็คือคือคือละยืนนิ่งว่าเป็นเต้นไอ้แต่ละเป็นหมูนำกันเต้นไอ้แต่ละเป็นหมูนำกันทั้งเมาทั้งมาละแข่งกันไปพ่อเพียนเล่าละเมามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มละซุ่มผู้ฟังผู้ฟังเด้อละแม่นนักดินนักดินกินแล้วมวนเดิน เชิญเป็นดาวทางไต่ทางกลางแสงไฟเด่นกันหีมวนนาแค่ที่ไม่ได้เสือล้วนลัว